สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเจที่ Panda Speed ค่ะ วันนี้อยู่กับรถยอดนิยมนะคะ คันนี้นั่นก็คือ Volvo V60 T8 Inscription นะคะ ปี 2020 สีดำคันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถค่ะ ด้านหน้าตัวรถนะคะ เป็นไฟดีไซน์สปอร์ตนะคะ แบบใหม่นะคะ กระจังหน้าแบบใหม่ไฟตัดหมอกแบบใหม่นะคะ และก็กล้องรอบคันนะคะ ออปชั่นจัดเต็มนะคะ พร้อมล้อแม็กอลลอยนะคะ สเปคโรงงานนะคะ กระจกมองข้างปะพับและปรับด้วยไฟฟ้าค่ะ ภายในตัวรถนะคะเป็นดีไซน์เบาะปรับไฟฟ้านะคะ แล้วก็จอทัชสกรีน 8 นิ้วนะคะ และก็ภายในหรูหรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะคะ ครบครันทีเดียว มาที่กันแถว 2 นะคะ แถว 2 ตัวรถนะคะ เป็นเบาะสีดำนะคะ ภายในนั่งสบายกว้างขวางมากๆนะคะ นอกจากนี้ยังมีหลังคาสลูปแบบเต็มบานอีกด้วยค่ะ ด้านหลังตัวรถนะคะ ด้านหลังตัวรถจะเป็นสปอยเลอร์ท้ายนะคะ แล้วก็ตัวปั๊มนม Volvo ทางด้านนี้แล้วก็ V60 กล้องมองหลังนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้าอีกด้วยค่ะสำหรับ Volvo นะคะ V60 T8 Inscription สีดำปี 2020 สวยๆ คันนี้นะคะ ทาง Panda Speed นะคะ ขายอยู่ที่ราคา 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจตัวรถนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 0647969649 ฝากให้เจช่วยดูแลรถคุณสำหรับลูกค้าที่อยากเห็นตัวจริงๆของตัวรถ Volvo นะคะ สามารถเดินทางมาได้ที่ Panda Speed ได้ทุกวันเลยค่ะ